การเห็นทุกข์มากๆจะทำให้เราเบื่อหน่ายแล้วก็ปล่อยวางใจในสิ่งต่างๆที่หลงยึดได้เร็วขึ้นแล้วก็มากขึ้นทำให้พบความอิสระทางใจแต่อาจจะเสียผลประโยชน์หรือว่าความสุขทางกายภายนอกไปบ้างในทางธรรมนั้นบุคคลใดเห็นทุกข์มากบุคคลนั้นคือผู้โชคดีในแดนธรรมเพราะธรรมแท้ๆคืออริยสัจสี่นั้นขึ้นต้นด้วยคำว่าทุกข์ก่อน บุคคลใดเห็นทุกบุคคลนั้นเห็นธรรมพระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้และบุคคลใดเห็นธรรมบุคคลนั้นเห็นเราตถาคตเจ้าคือในทางจิตใจแล้วทางเส้นเนี้จะเริ่มต้นด้วยทุกขก่อนเพื่อจะได้เข้าสู่ความพ้นทุกข์หากว่าเราไม่รู้ทุกเราจะเบื่อทุกแล้วก็ออกจากทุก์ได้ยังไงทางเส้นนี้อย่าทอ้อถอยต้องอดทนให้มากๆต่อ